วัชระ กัดไม่ปล่อย ให้คณะกรรมาธิการตำรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐพัวพันรับประโยชน์แนะเชิญรัฐมนตรีจีนให้ข้อมูลกรณีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อาจมีเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องกำลังเป็นประเด็นร้อนแรงนายวัชระ เพชรทองอดีตสสประชาธิปัตย์ได้ยื่นหนังสือเรียกร้องให้คณะกรรมาธิการตำรวจสภาตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมเชิญผู้ช่วยรัฐมนตรีความมั่นคงจีนมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อคลี่คลายปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและความเชื่อมั่นของประชาชนผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 นายวัชระ เพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ได้ยื่นหนังสือถึงนายชัยชนะ เดชเดโชประธานคณะกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อาจมีเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นตัวการสนับสนุนรับประโยชน์หรือมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดโดยเฉพาะประเด็นที่กำลังเป็นที่สนใจของประชาชนทั่วประเทศทั้งนี้หนังสือดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่นายหลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงสาธารณรัฐประชาชนจีนเดินทางมาประเทศไทยและลงพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อตรวจสอบความพร้อมรับมือปัญหาการค้ามนุษย์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ลักลอบนำคนไทยไปทำงานผิดกฎหมายในเมียนมานายวัชระได้เรียกร้องให้คณะกรรมาธิการการตำรวจเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้แก่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติเลขาธิการกสทช.ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพร้อมกันนี้นายวัชระเสนอให้ประสานสถานเอกอัครราชทูตจีนเพื่อเชิญนายหลิวจงอี้มาให้ข้อมูลหรือส่งรายชื่อข้าราชการไทยที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นอกจากนี้ทราบว่ายังมีรายงานข่าวว่านายหลิวจงอี้มีข้อมูลรายชื่อเจ้าหน้าที่ไทยที่อาจพัวพันกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่ชายแดนเมียนมาซึ่งหากข้อเท็จจริงปรากฏชัดเจนจะเป็นประโยชน์ต่อการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนนายวัชระยังกล่าวอีกว่าหนังสือฉบับนี้จึงเป็นการเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามอำนาจหน้าที่และกฎหมายพร้อมแจ้งผลการดำเนินการให้ประชาชนทราบต่อไปสืบจากข่าวรายงาน